คืออิงชอบคิดว่า ซอฟต์พาวเวอร์มันเหมือนเสน่ห์
อ่า
มันเป็นเสน่ห์ถ้าสมมติเราคิดว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ
เรามีเสน่ห์ยังไงประเทศไทยมีเสน่ห์ยังไง
ครับ
ที่จะทำให้หนุ่มๆมาหลงรัก
อ่า
หนุ่มๆมาชอบคือชาวต่างชาติทั้งหลายหรือคนทั่วๆไปเนี่ยหลงรักเสน่ห์ตรงนี้ยังไงเรามีวิธี
ครับ
present อย่างไรเพราะฉะนั้นเสน่ห์เหล่านี้จึงไม่ใช่ โปรดักส์
อืม
แต่เป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นพลังอำนาจที่จะทำให้คนคล้อยตามทำให้คนหลงรักอิงคิดว่าคำนี้มันค่อนข้างจะอธิบายได้ simple ดีแล้วรู้สึกว่าเสน่ห์ของประเทศไทยมีอยู่เยอะอยู่แล้ว
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นละครเป็นหนังเป็น โปรดักส์ ของไทยเองที่ที่โด่งดัง
อืม
ทั่วโลกโดยไม่ต้องอธิบายอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทุกอย่างต้องเริ่มจาก Product ก่อน
เออไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เป็นอะไรก็ตามที่คนเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันอยากทำตามอ่ะเอาค่าเกาหลีใต้ง่ายๆอย่างเช่นเขานั่งเขานั่งดื่มโซจูกันนะปกติเราก็ไม่ดื่มอะจู่ๆอุ๊ย
ครับ ครับ อ่าใช่ กลืนน้ำลายเลยนะ <laughs> ครับ
จู่ๆอยากดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
กี่โมงแล้วบ่ายสองครึ่ง
มันมีวัฒนธรรมต่างๆที่ออกมาซ่อนอยู่ในในรูปแบบของทั้งหนังดนตรี
ครับ อ่า
อีกมากมาย
ครับนะครับ
ค่ะ